อ๋อ
เตียงครับ ก็ประมาณด้านล่างประมาณ200กว่าเตียงด้านบนประมาณ100กว่าเตียง ครับ ก็จะมีห้องน้ำก็มีข้างบนชั้น2แล้วก็เรากั้นตรงนี้เป็นที่
โอเค
ก็จะมีเรื่องของห้องน้ำ
ไม่พอ
น้ำประปา
แล้วคุยกับการไฟฟ้าเขาเก็บนะ
ไม่เก็บครับ
ไม่เก็บครับเราไม่คุยกันแล้ว
การไฟฟ้า
นี่เมื่อวานสงขลาไม่ยอม
ครับ
ไปทำเรื่องใหม่ ต้องยอมเพราะ
ต้องยอม
ว่า
ต้องช่วย
เขาสั่งมาแล้วนี่ใช่ไหม
ก็ปัญหาอื่นก็คือเรื่องของขยะครับเนื่องจากจำนวนของ
นี่ขยะติดเชื้ออันนี้เรื่องใหญ่
ครับจะได้ทางเทศบาลช่วย
อันนี้เรื่องใหญ่กว่าข้อหนึ่ง
ครับ
ขอให้หมดครับ
นะโอเคขอบคุณมาก
ตอนนี้แค่รถขยะไม่ค่อยพอก็ได้รับความช่วยเหลือจากมูลนิธิรักมานะ
โอเค
จะซื้อเพิ่มขึ้นมา
ก็ได้รับงบสนับสนุนเรื่องของทางปภ
โอเคพอผมได้เรียนมันไม่ได้7
ในเรื่องของการจ้าง
วันแล้วหาย ยังไม่ทราบว่าจะกี่วันนะครับก็ขอบคุณมาก
กับเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ยังไงคะเกี่ยวกับเรื่องของโควิดเนี่ย
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจ เจ้าหน้าที่ด่านหน้านะครับ ท่านสาธารณสุขจังหวัดท่านผอ.โรงพยาบาลท่านรองผอ.นะครับ โรงพยาบาลสนาม แล้วก็เจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ทุกท่านนะครับที่ได้ทุ่มเท เสียสละดูแลพี่น้องประชาชน รอบนี้ยาวนานเป็นพิเศษนะครับทุกท่านทราบนะครับว่าทุกท่านบุคลากรทุกท่านก็เหน็ดเหนื่อยกันพอสมควร ในฐานะเป็นตัวแทนของรัฐบาล นะครับตัวแทนของคณะรัฐมนตรี ก็ถือโอกาสนี้มาเยี่ยมให้กำลังใจนะครับ ที่ได้ดูแลพี่น้องประชาชนอย่างดียิ่งนะครับ มีอะไรที่ยังขาดเหลืออยู่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะครับรัฐบาลเองก็พยายามทุกวิถีทางในการที่จะอำนวยความสะดวกในการที่จะดูแลพี่น้องประชาชน ทั้งประเทศนะครับคุณท่านประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดคือท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านสาธารณสุขจังหวัดบุคลากรทุกฝ่ายที่ได้ดูแล พี่น้องประชาชนตลอดระยะเวลาปีกว่าที่ผ่านมา เราหวังอย่างยิ่งว่า ด้วยความร่วมมืออย่างนี้ครับของทุกฝ่าย เราจะผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกัน